วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบ กดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 26 เดือน 1 ปี 2024 ใครที่มาช้ามาไม่ทันและบอกว่าไม่เคยได้เลย ก็ฟังนิดนึงนะคะว่าที่นุชประกาศอ่ะมันเป็นวันที่เท่าไหร่นะ ถ้าเราไปดูคลิปย้อนหลัง 2-3 วันหรือ 3-4 ชั่วโมงแล้วมาบอกว่าไม่ได้ไม่ทันไม่ได้หรอกก็ดูนิดนึงนะ เวลาบอกแล้วมีเวลามีวันที่บอกแน่นอน ยังไงก็ เอ้ย ถ้าใครที่ระบบไม่แจ้งนะคะ ก็อย่างที่เคยพูดตลอดว่าถ้าระบบไม่แจ้ง ก็ให้เราจดไว้ว่า 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม เป็นเวลาที่นุชลงคลิป ส่วนการแจกในแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไป ยอดเงินก็ แตกต่างกันไปเหมือนกัน คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย แจกตามจำนวนคนดูค่ะ ก็เข้าใจว่าเราหลายๆคนอยากจะได้เยอะ ถ้าอยากได้เยอะก็รอสิ้นเดือนก็ได้ เพราะว่าสิ้นเดือนอนุแจกหลักร้อย แต่ว่าจะแจกเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วย ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วยค่ะ หลายคนเขาก็มีทริคในการรับที่มันแตกต่างกันไป หลายคนอาจจะ พิมพ์โค้ดอั่งเปารอไว้ พอถึงเวลาก็กดส่ง หลายคนก็พิมพ์แล้วก็กดส่งรัวๆไป หลายคนมาจังหวะที่ ถึงเวลาพอดีก็ได้ไป ส่วนใครที่ ไม่ทันนะ ยังไงไม่ได้เลยไม่ทันก็ขอให้ทันสักครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงเราก็ ยังไงนุชก็แจกบ่อยอยู่แล้ว วันนี้ไม่ทัน พรุ่งนี้เราอาจจะได้ก็ได้นะคะ วันนี้การแจกก็แจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม ใครยังแอดไม่เป็นดูคลิปให้จบ ใครที่ ไม่ดูคลิปแล้วเลื่อนหา แล้วมานั่งถามว่า keyword คืออะไรครับ รับยังไงครับ ก็ขออนุญาตไม่ตอบนะคะ โค้ดอั่งเปาวันนี้ โค้ดอั่งเปาที่ เอามาแจกคือคำว่า ตะกร้า พิมพ์ยังไงไปค้นหาดูพิมพ์ให้มันถูก ส่วนเวลานะคะ เวลาที่จะสามารถรับได้ก็คือ 22:07 น.ใครดูจบแล้วก็ ขอให้ได้ ใครใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้ามก็ขอให้ไม่ได้นะคะ